เรดาร์มี2โอ้2ลำนี้ผมก็ไม่อยากเจอเลยนะ ปล่อยข้าม ส่วนเราเน้น cap แล้วกัน เน้น cap เน้น spot เน้นตัวป่วนของเกมอะอะไรแบบนี้ ไม่อยากเจอเรือดำน้ำด้วย ถ้าจะอยากเจอจริงๆนะ อยากเจอไดเซนแล้วก็ดันแคนเอ้ยดันแคนก็พอได้อยู่ แอดการ์นี่ไม่อยากเจอ เดมอยไม่อยากเจอ เดี๋ยวเราเล่นเลนกลางดีกว่าวะ พอดูแล้วมาแกลเขาไม่น่าจะแบบเล่น cap อะเดี๋ยวเรา cap A เสร็จเราก็ไป cap B แล้ว cap C ผมไม่เน้นบวกนะ ปล่อยให้แบบเพื่อนๆเขาบวกกันไปเลย เราเน้นทำสกอร์ให้เพื่อนดีกว่า ใช่ไหมเรือดำน้ำ อยากฝ่าในสไตล์อ่ะ คือใจจริงก็อยากจะไปเล่นฝ่าในสไตล์นะ แต่ผมก็ ห่วงเรื่อง point มากเลย แต่ถ้าเป็น map พวก ชิงธงอะไรพวกเนี้ยมันพอได้อยู่ แต่ถ้า map cap แบบเนี้ยเราก็ต้องแบบวิ่งทำหน้าที่นิดนึง คีเวอร์อยู่นี่ด้วยนี่แหละเรือที่ไม่อยากเจอครับ ผมถูกเรดิโอด้วยว่ะ ก็มาหาแน่เลยอ่ะฝากไปก่อนครับ โอเค ช่วงนี้เมาส์ผมกดไม่ค่อยติดว่ะ แปลก <laughs> แปลกมาก เดี๋ยวขอเลี้ยวก่อน ผมเดาว่าเขาต้องฝ่าตอร์ปิโดมาแน่นอน โอ้นี่ ก้าหลังเขา ฝ่าไปเลยเดี๋ยวน่าจะเกียร์ถอย โอเคผ่อน cap ตรงนี้แหละ spot ไปด้วย นี่ไงเขาต้องถอยอยู่แล้วเพราะว่าเขาเจอ spot ไงเขาก็จะเกิดความกลัวครับ โอเคโอ้โห สาดใส่11ลูกโดนไป12,000พี่ เจ็บปวดรวดร้าวกันเลยทีเดียว เฮ้ย ทำไมต้องมาด้วยเนี่ยเมลต้าอะไรเนี่ย ขอ10วิ ขอ10วิเดี๋ยวจะไปละ ไม่อยู่นานหรอก ยา8 7 6 5ไปไหนก็ไป ออกเครื่อง 2 1ไปแล้ว โอเคแคปได้กูไปแล้ว ไม่อยู่หรอก ว้า บอกแล้วว่าไม่อยากเจอ โอ้มีการเปิดใช้เรดาร์ด้วยพี่ พี่จะใส่ผมทุกอย่างไม่ได้นะคุณ โอ้ โดนไป1,800ต้องการกำลังเสริมสนับสนุนด่วน ไม่ตายแต่คลาส พวกคุณเป็นอะไรกับผมมากเว้ยเนี่ย ถ้างั้นเราไปแค่บีเนาะ หรือว่าจะเล่นแอร์ฟไตอ่ะให้คิดก่อนให้ถาม <laughs> ให้ออกความเห็น แต่มันน่าเล่นแอร์ฟไตจริงๆนะโซนแถวเนี้ย ผม spot ไปก่อน spot ยาวๆได้มา42,000แล้ว ไหนแอดก้าคุณยิงใครไว้ครับฮะ <laughs> อันนี้มันไส้ไปการส่วนตัว พาตัวไปโดไปด้วยโอ้นี่ไงเดโมอยู่ตรงนี้ ว่าอยู่ใครเปิดเรดาร์ ขอได้ขอให้โดนอุ้ยโดนไป11ลูกได้เป็นหมื่นแน่นอน แอดก้าคนเจ็บตัวแล้วอ้าวเรือดำน้ำหลุดมานี่ว่ะ ใครก็ได้ไปใส่เรือดำน้ำหน่อย ส่วนเดมอยน่าจะถอยยาว ใช่ไหม อ่ะแถม ข้อหาเปิดเรดาร์ใส่ผมครับผมสวนหมด <laughs> ชั่วโมงนี้สวนยับ แล้วใครจะสู้กับคีเบอร์วะอย่าบอกเลยผมสู้บ่ได้ได้พี่ ผมสู้เขาบ่ได้ซอยยิงแน่ ใครก็ได้ช่วยยิงหน่อย ผมไม่กล้ายิงเลยอ่ะ เออนั่นแหละดีตัวไปโดนไหม
Nope.
อย่าหวังเลย <laughs> ตัวไปโดนลำเนี่ยอย่าหวังเลย โอเคยิงสวนเปิดความเร็ว นี่เขาเรียกว่ากวนประสาท กวนประสาทเล่นแล้วก็จากไป ต้องให้มอสควาเป็นคนจัดการอ่ะ ผมจัดการไม่ได้หรอก เดาว่าเขาต้องเลี้ยวเข้ามาแคปอีกรอบหนึ่งแน่เลย อาจจะมามุมนี้ก็ได้นะ อ่ะสาดดัก คือเราต้องคิดระยะยาวไว้ แล้วก็ตรงนี้ฟจิเฟนกำลังสาดปืนลองแบบชิวๆ เอาไปเลยพี่พี่จะได้ชิว <laughs> พี่จะได้ชิวมาก แอดก้าไปไหนไม่รู้แล้วอ่ะ รู้ด้วยว่าผมเล่นเฟจิเฟนดีกว่าวะ ฟงเนี้ย โดนไหมพี่ โอเค5 ลูกโอ้โหไฟไม่ติดสักนิดเดียว เอาไปลูกเถอะ
Nope.
นี่ไง spot ให้แล้วเนี่ย เป่ามาเลยพี่ วัดควา ยิงได้ไหมไม่รู้ <laughs> น่าจะยิงไม่ได้วะ ผม spot ให้เต็มที่แล้วเนี่ย ชนก่อนไหมถ้าชนนี่โดนในสไตล์ผมอีกนะเนี่ย โอ้ไม่น่าชนว่ะ ไหนแอดก้าเฮ้ย เปิดควันไหมเอาสาดมองไม่เห็นเท่าไหร่หรอก สาดยับอย่างเดียว ขอให้โดนด้วยนะ2 0 1โอ้3 ลูก น่าจะโดนท้าย โดนอย่างน้อยเลยพี่ โอ้เริ่มน้ำเราโดนแล้ว ยับเยินแน่นอนคอนคูลเลอร์ก็จม เนี่ยผมจะสู้เขายังไงวะ ฮะ ผมได้แค่ spot ยิงนะ แต่เหมือนเขาเกียร์ถอยหรือว่าเราจะถ่วงเวลาเขา โอเคตอร์ปิโดไปโดนด้วยต้องยิงสู้อ่ะ ต้องยิงช่วยต้องยิงช่วย โอเค เปิดให้หมดเพื่อน นี่ผมช่วยคุณเต็มที่แล้วนะเนี่ย เรือเราไม่ควรจะมาสู้กับเรือลำนี้ด้วยซ้ำ ไปเพื่อนสู้เขา เต็มที่สาย
Nope.
โอ้ไม่โดนโอเคดีมากไปแล้ว ต้องรักษาชีวิต ดูเหมือนแอดการ์จะยังอยู่ในควันครับท่าน ควันนานจริงนะไอหมอเนี่ย ควันนานแท้ เอาไปเลยโอ้ย ออกจากควันแล้วเอาไป air strike 1ชุด อยากประเคนชุดโฟงให้อยู่เนี่ยแต่เกรงใจว่ะ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องเกรงใจ <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย ขอเยอะๆ เออนั่นแหละดี โอ้สนุกว่ะ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก เออโดนไปอีก 6,100 โอ้ศาสตร์สนุกมาก ใครก็ได้ช่วยประเคนกระสุนใส่ลำนี้หน่อยครับ เนี่ยผมสปอร์ตให้แล้วเนี่ยฮะเดลาแวร์ เดลาแวร์เมื่อไหร่คุณจะยิง กูไม่มีคนยิงจริงเว้ย ลำง่ายๆไม่มีคนยิงแต่เขาไปไล่ยิงพวกยามาโตะกับเฟชิเฟนกัน มันจะยิงเขาติดไฟดีไหมวะ แต่ผมก็เกรงใจเขาอยู่นะ ไปได้อยู่ <laughs> ได้อยู่แบบนี้เลี้ยวกลับ โอ้ยติดไฟหน่อยพี่ กูไม่ติดเลยว่ะ เออได้ตำฟางไปแล้ว อ่ะอันนี้แถม ของแถมเยอะผมอ่ะ โอ้ตาย ถูกแมวต้าถล่มไปแล้ว ซีวีคุณ เป็นอีหยังกับผมอ่ะ <laughs> เออฝาดไปก่อน เอฟไตไม่มีด้วยแม่เสียดายจัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนพี่นะไดเฟน พี่รอผมแป๊บหนึ่งนะพี่ พี่เอากระสุนไปแทนก่อนก็ได้ครับ ฝาดจับเดี๋ยวจอดแถวนี้แล้วครับเล่นได้ แถวนี้เล่นได้จริง เอาไปเลย เอาไปเลยพี่ ได้ก็โดน เดี๋ยวจะไปสู้หน่อยสู้หน่อย อุ้ยเดมอยมาว่ะ อันตรายจัด โอเคโดนโหตอร์ปิโดก็โดน <laughs> โดนอย่างเยอะเลยไปแล้ว อยู่ไม่ได้ ลำนี้เนี่ยมันป่วนจริงนะ ก็ป่วนชาวบ้านเขาไปเรื่อยอ่ะ เออ เรื่องความป่วนต้องยกให้น้องเลย อู้เสร็จ ไดเฟนจมเรียบร้อย เกมนี้เรายังไม่ได้คิวสักคิวเลยนะพญา โอ้ยเพื่อน เขาเลี้ยวแน่เลยว่ะ อ่ะ โดนไหมเนี่ย อ่ะฟาด โอ้ไม่น่าโดนว่ะ เฮ้ยโดนอยู่แต่โดนน้อยมากอะพี่ โอ้ไม่เข้าเลย <laughs> เออ air strike ไม่เข้าเลยพวกนัดอะ อย่างเปรี้ยว มายิงต่อแล้วทำไมต้องหันมาหาเราด้วยฮะ จมเลยครับ เออดีมากโอ้จบเกม ไม่หนุกเลย ไม่หนุกเลยตาเนี้ย คือมันน่าจะบวกกันสนุกกว่านี้เว้ย รูปเกมอะ แต่ก็อะช่างมาเถอะ ได้เท่านี้ก็โอเคละ ได้เงินมาใช้ 450,000ครับประสบการณ์ 8,300 damage 92,000 cap ไปจุดเดียวเท่านั้นก็ป้องกันหมด คะแนน damage อยู่ที่ 2,053 นะฮะ ส่วนเงินเราก็ หักไป100,000โอเค ได้กำไรอยู่ไป ต่อกันเลย เกม2โอ้ยเมื่อย โอ้ยโลคนแก่ อายุเยอะขึ้นเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยวะมีมิดเวย์เลโทเฟนเลโทเฟนเนี่ยการันตีได้เลยว่าเขาน่าจะไม่ยุ่งกับเราแน่นอนครับ แล้วก็มีใครอีกที่เราจะฝ่าไดฟไตได้ เอ้ยมีคอนคูเลอร์ใช่ คอนคูเลอร์นี่คือดีมากอะ โอ้เกิดกี่ลำวะเนี่ย หนึ่งสอง เรามีกันแค่3ลำตรงนี้เหรอ แต่นั้นก็ tier 9กับ tier 10อ่ะก็โอเคไป ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าไม่เจอชิมะนะ ผมว่าเราเจอไอ้นี่แน่นอนครับมอสควา มอสควาคอนเด้พวกเนี้ยแล้วก็มิโนทอร์มิโนทอร์ต้องมาทางนี้แหละ ชัวร์เลย เซซูมาอยู่นู่นแล้ว บูมมาอยู่นู่นเอ้าคอนคูเลอร์อยู่นู่น <laughs> ไม่มีดวงเลยผมอะ ผมไม่เคยมาด้วยความว่าโชคเลยนะเว้ย นิโดเฟนนี่เล่น spot ก่อนโอเคงั้นผมจะยังไม่เข้า cap แล้วกันนะ พี่ปล่อยไปก่อนแล้วกัน มีมอนทาน่ามาเสริม มีใครอีกครับ อ่ะแถม โอ้ออกตัวไวด้วยนะคนเด่นอ่ะ นี่คือเครื่องบินเจ็ตไอโมเนี่ย โดนท้ายไหมโอ้ไม่โดนเลย เลี้ยวแล้ว จัดไปพี่ เดี๋ยวผมไป spot ให้ไปใจเย็นแป๊บนึง ไหนดูสิ โอ้โห8ลูกไม่มี damage เลยไฟก็ไม่ติด ไม่มีอะไรเลยเว้ย เอานี่ spot ให้แล้วนี่ ใครก็ได้ยิงหน่อย ดี สวยมากเพื่อนสวยมากเพื่อน ไปเลยรัวๆแบบเนี้ยกลายเป็นว่าเราเน้น spot ซะงั้น เฮ้ยแล้วฝั่งผมโอ้โหจมไป2ลำแล้วว่ะ ชิตะไป1เฮนรี่ไปอีก1แย่ละ จะมีใครสู้ได้ไหมเนี่ยทางเนี้ย โอ้ผมได้แค่ spot จริงว่ะ ถอยไหมจะถอยเดินหน้า คงเหมือนถอยอ้าวสาด สาดให้หมด มีอะไรเราสาดอย่างเดียวครับ เหมือนจะเดินหน้าแล้วไหมอุ้ยยังถอยอยู่ โอ้โห11ลูกเจาะไม่เข้าเลยพี่ โคตรของแท้อะ ผ่านไป5นาที เรือพิฆาตเราหายไป2ลำเรือลาดตระเวน1แล้วก็เรือประจันบานไปอีก1ลำ <laughs> โอ้โห เรียกว่าเรือพิฆาต3นาทีนี่คือแบบถึงกับอายไปเลยทีเดียว งึดหลายแบบเนี้ย จะไปโดนไหมเออลูกหนึ่ง เอาไปเถอะ แปะ 7,000 ครับ damage น่ารักกุ้มกิ่ม ตัวนี้มีเจนบาร์กำลังมา ฟาไปเหมือนเดิมครับ ไอ้ปไตเราโหลดเสร็จเรียบร้อยโอ้โหจะสาดใส่ใครดีวะใส่คนดี้นี่คือแบบไม่มีโอกาสโดนเลยนะ เฮ้ย เรือบรรทุกเครื่องบินมาทางนี้ด้วย ยาต้องเร่งเครื่องแล้ว นี่ไงสปอร์ตเจอผม ไปนะพี่ อ่ะแอร์ปไตไป โดนไหม โอเคโอ 1,300 damage มันจะน่ารักไปไหนกันวะเนี่ย อาซาโต ส่วนตัวไปโดไปอุ้ยโดน เจนมาโดนตัวไปโดไปครับ1ลูกครับ ส่วนคนได้เหมือนมีลางสังหรณ์นะก็เลยจอดรถได้ทันจอดรถมาฝัน <laughs> จอดเรือ โอ้จะบ้าตาย อันนี้หลังเขาไหม ไม่หลังเขาด้วย โอ้คอนคิวเลอร์จะตาย แบบนี้ ต้องฝ่าแล้วล่ะ เลี้ยวไหม เลี้ยวทันควันเลย เฮ้ยเลี้ยวไปโดนตอนะน่ะ พี่หลบไอ้ไฟเดี๋ยวพี่โดนตอนะ โอเคได้มา5นัดแต่ได้ติดไฟนะ damage ไม่เข้าก็จริง โอเคจุด2ได้6ลูกแล้วก็ตอร์ปิโด combo ครับโอ้โหเป็นการ combo ที่สมบูรณ์แบบมากๆของพญาฮะ โดนไปอีก1ลูก2ลูกปอกปอกโอ้โหปรบมือครับ โอ้ เพิ่งจะ <laughs> ทั้งทีมเพิ่งจะจมได้ลำเดียว เดี๋ยวจะกรี๊ด มันไม่จูดแรงไปไหนแล้ววะแล้วมอสความาอีก เบื่อ เบื่อมากเลย ลำไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มอสควาเนี่ย คือเอฟไตก็ไม่เข้าอ่ะ ตัวไปโดเข้าอยู่แต่มันจะแหมมันจะแม่นขนาดนั้นเหรอ อุ้ยแล้วผมได้มาเจอนี่ครับจูดแรงนะครับ ต้องใส่กันเลยแหละ โอ้ถ้าพี่เปิดควันผมก็ไม่ยิงกับพี่หรอกเด้อ พี่เอ้ย ผมสู้พี่ไม่ได้เนี่ย ไหนฮะ อ่ะผมรู้ว่าพี่ต้องเปิดไฮโดอยู่แล้วพี่ ผมรู้นิสัยใจคอพี่ดี โอเคฮะในเกมที่2นี่ก็พ่ายแพ้ไปตามระเบียบนะได้เงินมาใช้230,000ประสบการณ์ 1,200 ทำความเสียหายไป 67,000 เองอะ ยังไม่ทันจะแบบได้อะไรเลย คะแนนเบส600ค่าซ่อมก็100,000เหมือนเดิมใช่ไหม90,000โอเคได้อยู่ไปต่อเกม3ครับ หุย เล่นไปเล่นมา นี่เย็นเลยเนี่ย ไดเฟนไอโอวาโลมาโอ้ยโลมานี่ผมไม่ได้เห็นนานมากเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรือ rare เลยก็ได้มั้ง อีตอนที่มันออกมาใหม่ผมอยากได้มากนะเพราะว่ามันมี skin หนึ่งที่ว่ามันจะมีแท่งเขาเรียกว่าอะไรวะกระป๋องเบียร์ <laughs> มันจะมีกระป๋องเบียร์ตั้งอยู่บนหอคอยเรือเว้ยโคตรเท่เลยอ่ะ ตอนนั้นผมอยากได้เพราะว่า skin นั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เอานะ เดี๋ยวเราไปเล่นทางฟ้ากันดีกว่าเอ้ยดีไหม จูแลนมีแล้วโอ้ตรงนั้นเขาก็มีเรือพิฆาตสองลำนะเอองั้นก็ทางซ้ายนี่แหละพี่ แบ่งๆกันไป2-2แล้วก็มีเรือ support ไหม มีโมกามิหนึ่งใครอีกอะ อ๋อแล้วก็มีเชอร์เบิร์กอีกหนึ่ง เรือ support มีสองทางนู้นมีมอสควาโอเค ถือว่าตานี้เป็นการกระจายเรือได้ดีมากครับต้องขอชื่นชม เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะค่อนข้างที่จะ spawn เรือได้มาก จุดแรงเข้า cap ไหม เหมือนจะเข้านะ ไหนดูดิโอ้ลายพรางฝ่ายลายพรางดีมาซะด้วย ถ้าเขาจะเข้าผมควรจะเข้าดีกับเขาไหมวะ ฮอลแลนด์เราพอที่จะฟู่ฟัดฟู่เวียงได้อยู่ถึงแม้จะเสียเปรียบนิดนึงก็เหอะแต่มันก็นิดเดียวเองนะ แล้วก็มีเกียร์ลิงเนี่ยพอฟู่ได้ เออส่วนใหญ่ก็สูสีกัน ในเรื่องของปืนนะแต่ในเรื่องอื่นเนี่ยผมค่อนข้างแพ้ทางเช่นความคล่องตัวเงี้ย ลำเนี้ยถ้ามันมีควันแล้วก็ไม่มีควันก็ได้หรือว่าความคล่องตัวดีผมว่ามันจะดีมากเลย มันจะเล่นสนุก อันนี้เลี้ยวทีอะไรทีนี่ก็เลี้ยวช้ามากครับ ขอตามพี่กันไปดูก่อน เผื่อพี่แกเจอสถานการณ์อะไรที่มันแบบฉุกเฉินไง จะได้ช่วยกัน ชิมะอยู่นู่น ตัวนี้โลมามาโลมามา <laughs> ฟังดูแปลกๆไหม ก็โลมามาไงโอ้ย ล็อกเชสเตอร์อยู่นี่ ฝ่าต่อดีไหมพี่ จัดไปอุ้ยผมโดน spot ว่ะ โอ้นี่เกลลิงอยู่นี่ จัดเลยแล้วกัน โอเคโอ้ดีนะเขาเปิดควันช่วยว่ะ แต่แบบมันก็ไม่มีคน spot อะ แต่ผมไม่อยู่แล้วกันนะ โอชิมาเราไปไวจัดๆครับอ้าวตัวไปโดน โอ้ทำไปเล่นไปคุณ ไม่รู้พี่แกไปจอดตรงไหนนะแต่ผมฝาดไปต่อครับ แล้วก็ตัวนี้เกียร์ลิงยังไม่เข็ดครับ จัดไปพี่ หวยโดน โอเคได้มา1คิว เรียกได้ว่าแยกย้ายกันไป ตัวนี้มีช้างหมูตัวไปโดเขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปเข้าแคปอีกรอบหนึ่งดีกว่า อ้าวฮอลเลนฝั่งนู้นจมเรียบร้อย ดีจัดแบบเนี้ย เอาไงดีวะ ผมไปฝากไดฟไตไฟดีกว่าวะเอ้าหายพี่ ออกมาแน่ ส่วนจุดแล้วเขาจัดการกับช้างหมูได้แล้ว โผล่หน่อยโผล่หน่อยโอ้โหฟงแบบกำลังสวยเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เอาไงกันแน่เนี่ย โอเคออกมาแล้ว เหมือนเขาเตรียมเดินหน้าเลยว่ะ หรือว่าจะถอย เอาไง <laughs> เอาไงเนี่ย นี่ไงเนี่ยมันมีแบบกระบอกเห็นไหมกระบอกกระป๋องเบียร์อยู่บนเนี่ย จัดไปเลยแล้วกัน หนึ่ง จัดไปเลยแล้วกันโฝง เต็มที่ ไปแล้วครับ airstrike ผม รักเข้าไปโห3ลูกน่าเกลียดโคตร โอ้โหเข้าโคตรน้อยเลยพี่ พญาเข้าโคตรน้อยเลยครับ เปลี่ยนลูกเถอะไอ้สอง เฮ้ยเอาให้จมเอาให้จมเอากระป๋องเบียร์ให้จมหน่อย ผม spot ให้อยู่พี่ยิงเลยพี่จุดแลน เต็มเหนียวเต็มเหนียวแบบเนี้ย เฮ้ยเหลือไว้ทำไม ยิงดีไหมวะ จัดไปไม่มีใครเห็นเราไปแล้ว ขอผมเถอะ เรียบร้อยครับ กรุณาเรียกผมว่าพญาสายล่าด้วยครับทุกคน โอ้ล็อกอยู่ข้างหลังนี่เลย แต่ airstrike ผม มองไม่เห็นเนี่ยผมเกลียดมากเลยถ้ามันเปลี่ยนมุมมองได้นะ มันจะเป็นอะไรที่แจ่มแมวมาก ถอยไหม ถอยแหละ เอาไป โอ้ยชนเกาะ อุ้ยมีตัวไปดูมาตัวไปดูฟาโอชัวร์เลย ถอยอีกพี่ถอยอีก เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก โอ้โห3นัด โหลดยิง โอ้โหพี่เดียวได้ด้วย ทำเป็นเล่นไปคุณ อะไรวะ หรือว่าเขาบางอยู่แล้วเขาน่าจะบางอยู่แล้วใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นแหละ ส่วนซาโออยู่นู่นแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นฟรีดีกว่าวะ ไปพี่จุดอะไรผมไปด้วยพี่ ซาโอจะจมแล้วเด้ ช่วยกันยิงเด้เพื่อน ไม่มีใครเห็นด้วยว่ะ ไหนขอดูหน่อย โอเค4นัด ยิงได้เราก็ยิงครับ จัดไป โอ้ยังเปรี้ยว โดนไหมเมื่อกี้ โอ้ไม่โดนเลยว่ะ อุ้ย4ลูก จริง damage ดีนะปืนมันเนี่ย ปืนเขา damage ดีมากเลยอะ อะไรนะ ขอจอยิงแถวนี้ดูก่อน ไป ขอได้ขอโดนนะครับ ไป รักเข้าไปอุ้ยเหลือไว้ทำไม
Nope.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่เข้าว่ะ ปืนผมยิงเต็มที่แล้วอ่ะ เข้าที300 เอาไปอีก โอ้นี่กระเด้ง กระเด้งแบบน่าเกลียดเลยอะ ไปไหนก็ไป ตัวนี้มีไอโอวามาโอ้ตัวไปดูเพื่อนฝาไปสวยมากครับ จังหวะนี้ไม่มีใครสนใจผมผมก็ยิงเล่นเลย เฮ้ยเขาไม่สนจริง ดูดิ ไม่มีใครสนเลย ติดไฟหนึ่ง สาด airstrike ต่อเลยครับ มาติมอไปไหนแล้ววะ โอ้มีการเปิดใช้เรดาร์ <laughs> โอ้ไดเฟนเลือดยังเหลือเยอะ ถ้าจะไปเอาก็ไปเอาชิมะก่อนก็ได้เออไม่ว่ากัน แต่ตอนนี้หลบบัลติมอร์หลบเรดาร์ให้มันหมดก่อน มาเอารถกันนอนนี่แหละโอ้ ปล่อยอย่างยากเลยพี่ ปล่อยไม่น่าโดนว่ะ นึกว่ายิงใคร เอาเต็มเหนียวเต็มเหนียวเต็มเหนียว เอา เต็มเหนียวครับ ทันไหมโอ้ไม่น่าทันว่ะ4 3 2 1เห็นไหมไม่น่าทัน เออ ปล้อง นี่ชิมาอยู่นี่ ผ่อนเลย โอเคแตก ลายต่อไปผมจะเอาไอ้เนี่ยดับเบิลเกนอยเลย เอาให้ติดไฟเอาให้ติดไฟแล้วเราก็จะนิ่งๆไปครับ โอเค5 นัด ติดเถอะ โอ้ยังไม่ติดอีกเหรอ เอาไปอีกพี่ <laughs> damage แทบจะไม่เข้าเลยอ่ะ เออ เอาจริงนะ ติดเถอะ โอ้ไม่ติดจริง เยี่ยมมากใช่ไหมก็เสพปล่อยตอร์ปิโดโดนมอสควาจมไปแล้วโอ้ยติดแล้วเว้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วพยา พอนโดนไหมโอ้ตอร์ปิโดเฉียดมาก เฉียดจริงพี่ เอาไป เอาไป ผมพอแล้ว โอ้โหไดเฟนคุณทำผมดูแย่ ผมอุตส่าห์แบบรอตั้งนานพี่ ทำไมพี่ทำกับผมอย่างเงี้ย ทักตัวไปโดมา ตามไปเลยเพื่อน ยิง เฮ้ยไม่มีใครสนใจเราจริง แน่ผมยิงชิวเลยอะ เปลี่ยนลูกเถอะ ลองจอกอดูครับ สนใจผมหน่อย <laughs> เฮ้ยอาจจะมีคนก็เริ่มสนใจเราก็ได้ เออไม่แน่ไม่แน่ เนี่ยเปิดข้างแล้ว ยิงต่อ โอ้โอ้ปืนลองมาว่ะ โอ้ย 4,000 เลย เมื่อกี้ยิงเข้า 4,000 เลยอ่ะ กระสุนโจโกไม่ได้แย่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีคนคูลเลอร์ซึ่ง เลือดพี่แกยังเต็มอยู่เลยอ่ะ เปลี่ยนลูก เสียดายเกมมันจบไปหน่อยเกมนะ 1,500 ต่อเนื่อง 2,100 HEAP ไม่แย่เลยครับ โอ้ชิลจัด <laughs> เกมนี้โคตรชิลเลย ชิลมาก เอฟไตมา เฮ้ยอย่าเพิ่งเลี้ยวไอ้ฟอง เอาฟาด โอ้โหไอ้ฟาไตผมก็สาดไม่โดน เยี่ยมมาก เอ้ยโดนอยู่ไปลูกหนึ่ง เปลี่ยนลูก โอเค อ๋อ เลี้ยวไหมเอา ขอนิ่งๆเถอะขอนิ่งๆสักทีหนึ่งเถอะ ตัวไปโดนไม่โดนละ3 2 1ลง โอ้9ลูกไม่มี damage ไปพอจบเศร้า เอายังไม่จบเหรอ แหมเอาแถม <laughs> แถมดีมากผมอะ ไม่หนุกเลย ไปหาเล่นลำอื่นดีกว่า โอเคครับในเกมที่3นี่ก็ได้รับชัยชนะมาแล้วได้เงินมาใช้ 430,000 ประสบการณ์ 3,600 ทำความเสียหายไป 111,400 นะ จมไป4ลำ แล้วก็คะแนนเบส 1,767 รายละเอียดก็หักไป 100,000 ใช่ไหมโอเคตามนั้นแหละ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ